สวัสดีครับ ผม dilok tapangpan นะครับ ในวันนี้ผมก็จะมา สาธิตขั้นตอนนะครับในการถ่ายภาพแนวสร้างสรรค์ในแบบของผมนะครับ เราไปดูกันเลย ในการถ่ายภาพเชิงสร้างสรรค์ของผมนะครับ คือจะใช้ร่วมกับโปรแกรมตัดต่อด้วยนะครับ ก็คือ Photoshop นะครับ คือขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะหาตัวแบบนะครับ เช่น คนสัตว์สิ่งของนะครับ ในแบบของผมก็จะเลือกเป็นคนนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับก็คือหาฉากสีเขียวครับ เพื่อที่จะนำไปตัดต่อได้สะดวกนะครับ ต่อจากขั้นตอนอถ่ายภาพนะครับ ก็คือจะนำเอาภาพเหล่านั้นนะครับ ไป ใส่ในโปรแกรม Photoshop นะครับ เป็นการจินตนาการ เช่นการเอา รูปภาพ นี้ไปแปะใส่ตรงนี้ ส่วนนี้ไปแปะใส่ตรงนี้นะครับ อย่างเช่นรูปนี้นะครับ ก็คือการที่ ผมจะเอาปากของตัวแบบนะครับ มาแปะไว้ที่ท้องเหมือน ท้องกำลังอ้าปาก หรือหิวอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างแบบนี้เลยครับ